เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว เฮ้ยแต่นี่เลยจิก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 ลูกแล้วเนี่ยจิกลูกแล้วเนี่ย ทำอะไรอ่ะอ้าปากนกทำไมอ่ะ ฮะ ให้นกแลบลิ้นแล้วอะไรอ่ะแหวน
แหวนทองพี่กุ๊ก
แหวนแล้วอะไร
แหวนทองขูดลิ้นเหรอ
ฮะ
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิป React TikTok เย้
เฮ้ยไปนู่นแล้วพี่กุ๊ก
อะไรคะ
ที่คาดผมมาไปนู่นแล้ว
เอ้าโอ้ยแพนด้า เอาละค่ะทุกคนคลิปแรกจะเป็นอะไรมาดูกันเลย อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยจระเข้เหรอ
เฮ้ย หางเหมือนงูเลย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมันเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไงอ่ะ เอ้ย นี่เดี๋ยวนะมัดหางด้วยเหรอ เดี๋ยวนะมันคงไม่มีใครเอาไปยัดใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
หรือเขาเดินเข้าไปเองอะทุกคน
แล้วเชือกนั่นคืออะไรอ่ะ
เชือกเหรอ
อืม
โอ้นั่นน่ะสิอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรตัววรนุชหรือเปล่า
ตัวเฮ่
ตัวเฮ่นะคะที่เข้าไปในรถนะคะแล้วรู้จักเข้าด้วยนะ
อืม
รู้จักเข้ารถแพงด้วยนะอ่ะ
อืม
คลิปต่อไปนะคะ อะไรอะ เฮ้ย นี่มันผึ้งเหรอ
ไม่ใช่นี่เขาเรียกว่า ต่อตัวต่ออืม
ต่อ อุ้ยอุ้ยเขาไม่โดนต่อยเหรอน่ะที่แขนน่ะ
ใส่ชุดอยู่
เฮ้ยทุกคนเฮ้ยเขาเอารังอะไรไปไม่ใช่ผึ้งเหรอก็มันเหมือนรังผึ้งเลยอะ
ไม่ใช่ นี่เป็นรังต่อเขาเอาตัวต่ออ่อนไปขายน่ะ
อุ้ยเยอะมากอะ
โหแต่เนี่ย ถ้าโดนต่อยอ่ะ อันตรายกว่าผึ้งอีกนะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่พิษมันร้ายแรงกว่าเยอะเลย
โอ้แล้วแพงไหมคะเนี่ย
แพงกันนะเห็นตลาดขายอ่ะไปเจอแถวตลาดบ่อยนะ
อืม
เวลาคนมาขอซื้อแม่ค้าแม่ค้าขอต่อหน่อยขอต่อหน่อย
อันนั้นมันต่อราคา
อ๋อเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่มัน
เฮ้ย
ค้างคาวยักษ์ ใช่ไหมเฮ้ยมีเสียงด้วยอ่ะอยู่ในป่าเหรอ
โอ้โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ มันเหมือนหนังสยองขวัญน่ะที่มันเป็นปีศาจค้างคาวอ่ะ
เฮ้ยถ้าเราเจอแบบนี้นี่คือแบบวิ่งเลยนะ
จับมาเลี้ยง
โอ้โหเอาไปคู่แข่งแพนด้าเลยนะคะเฮ้ยคือแบบ มันเป็นของปลอมหรือเปล่าถ้าดูดี
มันเป็นเหมือนของปลอมพี่กุ๊ก
ๆอ้าว
เหมือนหุ่นยนต์นะพี่กุ๊ก
แล้วค้างคาวนี่เป็นสัตว์มีถือว่าเป็นสัตว์มีพิษไหมคะ
ค้างคาวเหรอ
อืม
มีเขาเรียกค้างคาวแวมไพร์พี่กุ๊กที่มันจะดูดเลือดสัตว์อะ
อ
เลือดวัวเลือดม้าอะไรเงี้ยเมืองนอกมี
ื ม แล้วดูดเลือดคนไหม
ถ้าเกิดคนนอนหลับอาจจะดูดก็ได้นะ
โอ้โหทุกคนถ้าเจอค้างคาวนะคะให้ระวังเลยนะคะ อ่ะคลิปต่อไป เฮ้ย นี่มันจระเข้ ทำไมตาแป๋วอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนะ หน้าเบลมากเวอร์เฮ้ยของจริงเหรอ
แต่การขยับเหมือนจริงมากเลยพี่กุ๊ก แต่ว่า
แต่ทำไมอ้วนแล้วก็พองๆแปลกๆ
ปากสั้น ปากเขาสั้นไง
เป็นจระเข้แบบ
พิการหรือเปล่า
รุ่นใหม่หรือเปล่าเขาเรียกอะไรพันธุ์ใหม่อ๋อพันธุ์ใหม่หรือเปล่าใครรู้บ้างช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าของจริงหรือของปลอมเหมือนมากอ่ะ
สายพันธุ์ใหม่
อะไรอ่ะเฮ้ย มีกระจกกั้นโอ้ยตกใจหมดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้วเฮ้ย โอ้ย ขาใหญ่กว่าหน้าของหมาอีกอ่ะดูดิ
นี่ขนาดสิงโตเด็กเลยพี่กุ๊ก หมานี่ช่างใจกล้าเหลือเกิน
โอ้โหโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว <laughs> สิงโตกระโดดหนีทุกคนเฮ้ยคือหมาเขาบอกว่าหมายิ่งตัวเล็กยิ่งจะดุแล้วก็แข็งแกร่งนะคะโดยเฉพาะหมาที่ตัวใหญ่ๆแบบแพนด้าอย่างเงี้ยเขาจะแบบมีความขี้กลัวนะ
ใจดีด้วย
ใช่ เฮ้ยน่ารักดี แต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็ไม่กล้าพาแพนด้าไปเนาะเพราะแพนด้าก็คงสู้สิงโตไม่ได้
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยแม่ไก่ทำอะไรอะ จิกทำไม เฮ้ยดูแล้วลูกเขาดูงง ทำอะไรอะ ตายไหมน่ะ เฮ้ยทุกคน มีลูกไก่อยู่ข้างในนั้นใช่ไหม อะไรอะ ทำไมแม่ใจร้ายจังเลยทำร้ายลูกเฮ้ย
นี่
อะไรอะออกมาแล้วออกมาแล้ว
เขาช่วยกระเทาะเปลือกมั้งพี่กุ๊ก
เหรอ
ให้ลูกออกมาง่ายไง
อ๋อเหรอเฮ้ยแต่ยังไม่ออกเลยเนี่ยมีคอมเมนต์นะคะเขาเขียนว่าแม่ไก่จิกเพื่อให้ลูกฟักออกมาจากไข่แล้วลุกขึ้นเดินเฮ้ยแต่นี่หนึ่งจิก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 ลูกแล้วเนี่ยจิกลูกแล้วเนี่ย
เขากระตุ้นหรือเปล่าพี่กุ๊กเหมือนแม่หมา กระตุ้นลูกหมาให้หายใจอะไรเงี้ย
อ๋อ อุ้ย สีดำถ้าออกมาถ้าจะเหมือนตัวข้างล่างนี้ตัวข้างๆแม่ใช่ไหมออกมาได้ไหมอุ้ยจะออกมาได้ไหมตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจะออกมาได้ไหม
แล้วสีเหมือนพ่อพี่กุ๊กสีดำอ่ะ
อ๋อ
ดูตัวซ้ายสีเหมือนแม่นั่นน่ะ
อุ้ย เขาตายแล้วหรือเปล่า เฮ้ย ออกมาแล้ว
ทำไมสภาพนอนหงายนะพี่ ดูดิ
น่าจะยังไม่แข็งแรงมั้งคะ เฮ้ย โอ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วแสดงว่าเป็นการกระตุ้นให้ออกมาเดินได้จริงๆไอเรานึกว่าแบบแม่ไก่หิวข้าวอ่ะ
นั่นน่ะสิ
จนแบบกินลูกเอาไม่ใช่
กินใครตัวเอง
อันนี้อะไรอ่ะ กบเหรอ อุ้ยโอ้บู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  บู เดี๋ยวนะน้องจมน้ำแล้ว
หน้าเหมือนพี่กุ๊กกุ๊กตอนตื่นนอนเลยอ่ะ
เคยเห็นเหรอ
เคย โอ้เดี๋ยวก่อนเรามาล้างสายตากันก่อนพี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋อเมื่อกี้มีแต่สัตว์มีพิษใช่ไหม
ใช่ลืมสัตว์เดิมๆไปดูสัตว์แบบใหม่ดีกว่า
อ๋อ โอเคสัตว์แบบใหม่ ตัวอะไรอะ อะไรแบบใหม่ในนี้เฮ้ย หนูเหรอ เดี๋ยวนะ กระต่ายลูกกระต่ายทุกคนมีเยอะมากเลยอะ น่ารัก อุ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ยแล้วแม่เขาอยู่ไหนอะ อันนี้สัตว์แบบเดิมๆใช่ไหม
ใช่
อ่ะคลิปต่อไป ทำอะไรอ่ะอ้าปากนกทำไมอ่ะ ฮะ ให้นกแลบลิ้นแล้วอะไรอ่ะ แหวน
แหวนทองพี่กุ๊ก
แหวนแล้วอะไร
แหวนทองขูดลิ้นเหรอ
ฮะ แหวนทองขูดลิ้น
อืม
ขูดลิ้นนกอะนะ
ใช่เป็นความเชื่ออะไรของเขาหรือเปล่าพี่กุ๊ก
แหวนทองขูดลิ้นนก
ใช่ เหมือนเด็กไง เด็กตอนเล็กๆอ่ะที่ผู้ใหญ่เอาอะไรอ่ะเอาลูกไก่สีมาจิกปากให้เด็กพูดเก่งอ่ะพี่กุ๊ก
อ๋อรู้ละทุกคนกีกี้นะคะเป็นนกแก้วเดี๋ยวเราอ่ะจะมาลองใช้แหวนกับกีกี้ดู กีกี้
A few moments later.
นี่ทุกคนเราไปเอากิกี้มาแล้วเย้ ดูทำหน้าดีและนี่ก็คือเหรียญเอ้ยแหวนทองนั่นเองไม่ใช่เหรียญนะคะอ่ะ นี่คือแหวนทองแท้ๆเลยนะคะที่เราจะมาใช้กับกิกี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกิกี้เฮ้ย กิ๊กจะกืนอ่ะ อ่ะจับเลยค่ะ
เขายกเท้าเขาอยากใส่
อ่ะ ใส่แหวนอ่ะใส่แหวน นี่ใส่ไม่ได้ อ่ะแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมาจับปากกิกกี้อ่ะ แลบลิ้นออกมา แลบลิ้น แลบลิ้น ขูดไม่ได้เดี๋ยวนะ ขูดลิ้น ขูด พูดเก่งๆนะ
เอ๊ะกดแล้วกิกกี้จะได้พูดเก่งๆนะครับ
เดี๋ยวยังไม่ได้ค่ะนี่ว่าสั้นไป อ่ะ ตื้นไปแล้วต้องลึกๆอ่ะอ้าปากอ้าปาก
ปาก
ปาก
ลิ้นออกมา กูดิ้นกูดิ้น อย่าลืมกดไลค์กิกกี้นะครับ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว เอาไปแล้วจะไปแล้วไหนดูสิพูดได้ยัง อ่ะ พูดได้ยังอ่ะ หวัดดี หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนหวัดดี
สวัสดี
กิกกี้พูดก่อน
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กิกกี้นะครับ
ทุกคนกิกกี้ไม่พูดเลยอ่ะอุ้ย
กิกกี้อาย
งั้นแสดงว่าการขูดลิ้นนกอ่ะมันก็ไม่ได้ผลใช่ไหมคะ
น่าจะใช่นะพี่กุ๊กกุ๊ก
กิกกี้พูดได้ยัง หลบกล้องเลยอะ ได้ไหมพูดได้ไหม พูดได้ไหม เฮ้ยเริ่มพูดแล้ว เริ่มพูดแล้ว กิกกี้ กิกกี้พูดเร็ว เอาไหม เฮ้ย เริ่มพูดแล้วอะทุกคน เฮ้ยหรือว่ามันได้ผล หรือว่าหลังจากนี้เราต้องขูดทุกวันนะคะ
โอ้ยไม่ใช่นะพี่กุ๊กนกแก้วก็ต้องสอนเขาพูดพี่กุ๊กเขาถึงจะพูดได้
ฮะ อ้าว
อืม
จุ๊บจุ๊บ
ที่เขาร้องขอจะเอามาเล่นมากกว่า
อ๋อเอ้านี่ก็ไม่ได้ผลใช่ไหมคะทุกคนคะถ้าอยากให้นกแก้วพูดเก่งอ่ะจะทำยังไงให้ขูดลิ้นหรือว่าฝึกพูดช่วยที่คอมเมนต์ด้วยนะงั้นวันนี้พี่กุ๊กก็ไปแล้วนะคะฮะเฮ้ยหรือว่าเริ่มพูดได้แล้ว
ใช่
จุ๊บจุ๊บ
อืม
จุ๊บจุ๊บเหรอจุ๊บจุ๊บ โอเคนะคะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย
กดไลค์กิกกี้ด้วยครับ
กิกกี้พูดยัง
กดไลค์กิกกี้ด้วยครับ
เออ ไม่มีประโยชน์เลยกิกกี้เนี่ย